สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์นะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับของวันที่ ยี่สิบสอง นะ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์นี้ก็คือหุ้นจากประเทศนิวยอร์กนะ จะออกทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลาตีสี่ห้านาทีนะครับ ของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เมื่อวานนี้ออกเจ็บแสบมากเลยเนาะ สองศูนย์ศูนย์เก้าสอง เลขเบิ้ลเลย สองศูนย์ศูนย์เก้าสอง อาจารย์ให้ เจ็ดแปดเก้า มาเก้าสอง ไปเน้นที่เจ็ดกับแปดมาเก้าเสียดายจังเลยเนาะ แต่ถ้าใครจับเก้าตัวรองตามที่ว่านี่ก็คงจะโอเคอยู่เนาะครับ ก็สู้ๆกันไปนะครับสำหรับคนที่ได้ไปต่อก็สู้ไปนะครับ คนที่ไม่ได้ไปต่อก็ถ้าเหนื่อยก็พักนะ ถ้าเหนื่อยก็พักนะครับ ถ้าไม่เหนื่อยก็ไปต่อเลยนะครับ พักเพื่อสู้ต่อหรือว่าจะพักเพื่อ เพื่อแขวนนวมก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ ถ้าถ้ามันเหนื่อยมากๆก็อย่าพายเรือทวนน้ำนะครับ ยังไงไงมันก็ เหนื่อยมากขึ้นละมันไม่คุ้มนะครับ ประมาณนี้นะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงไปเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ อืมครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับ ตามนี้นะครับอืมขอบพระคุณมากๆ มันทำไมถึงเดี๋ยวนะครับสักครู่นะ อืมครับ ครับอ่าเราก็มาเริ่มกันเลยครับคราวนี้เริ่มกันเลยนะครับ ครับ มันมันภาพมันสั่น นะครับ เด่นนะครับ เด่นนะหุ้นดาวโจนส์เช้านะ ออกตีสี่ห้านาทีนะครับ เด่นนะครับสาม สี่ห้านะครับ สามสี่ห้านะ เน้นที่สามนะครับ รองสี่นะครับ รองห้านะครับห้าเป็นตัวน้องสุดนะครับ อืมสามนี่นะครับ สามอะไรคะนี่สาม สาม สามเก้านะครับ สี่เก้านะครับ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ฟังเสียงไปด้วยนะครับ สามหนึ่ง สี่หนึ่งนะครับ สามสอง สี่สองนะครับ อืมสามสองสี่สองนะถ้าห้ามาก็เหมือนกันนะครับ ห้ามาก็เหมือนกันนะ ก็เหมือนกันนั่นแหละอืมเก้าศูนย์หนึ่งสองเหมือนกันนะครับถ้าห้ามาถ้าใครชอบห้าว่ากันเถอะครับ แล้วคราวนี้ชุดวินนะครับวินมีไหม วินเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่นะครับ วินนะครับอืมวินนะครับ ส่วนเน้นก็เน้นที่สายรูดนะครับรูดนะ หรือไม่ก็วิ่งนะครับ รูดก็วิ่งพอฟันธงที่สามนะอืมสามนะครับใหญ่สุดนะครับ ตัวรองก็คือสี่นะครับตัวรองก็คือห้านะครับอืมสามสี่ห้านะครับใครชอบห้าก็จัดไปนะครับ อ่าครับ อ่ะจดเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวจะมาเน้นให้คราวนี้นะครับ เน้นนะครับเน้นขอเน้นที่สามนะ รองสี่นะครับกับห้านะครับ สามสามนะครับ สามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่งสามสามสองสองสามนะครับส่วนสี่ก็สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่นะครับ อืม สำหรับอืมเดี๋ยวนะครับ สองสามสี่ สามสี่ห้านะครับสามสี่ห้านะ อืม ขอเน้นตรงนี้นะครับขอเน้นตรงนี้นะขอเน้นตรงนี้นะครับ สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับ ถ้าสี่มาก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับอืม สี่ศูนย์สี่หนึ่งสายวินก็ตามนี้นะครับ มันก็ชนกันสามศูนย์นะ สามหนึ่งนะมีนะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งด้วยมีเลยนะครับประมาณนี้ ถ้าเกิดชนชอบค่อยจัดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสายรูดนะครับ เน้นที่รูดมากกว่านะเพราะรูดได้กินบ่อย รูดก็ขอเน้นที่สามนะครับใครชอบเลขสี่ก็จัดไปใครชอบเลขห้าตัวรอง ระวังนะเมื่อวานนี้ก็เก้าตัวรองมานะครับอืมเก้าตัวรองมาวันนี้อาจจะมาห้าเหมือนเดิมนะครับอืมประมาณนี้นะครับอืมห้า อย่าดูถูกตัวรองอันไหนที่มาอยู่ตัวรองเนี่ย เขาเรียกว่าแรงตีนปลายอ่ะวิ่ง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 ผลสุดท้ายแซงไปข้างหน้าเลยพอนาทีสุดท้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ระมัดระวังตัวรองนะครับตัวรอง ถ้าเครียดก็พักนะถ้าเครียดก็พักก่อนนะครับ อาจารย์ยังเครียดเลย ยังเครียดเลย ประมาณนี้นะครับ สามสี่ห้า สามสี่ห้านะครับ ประมาณนี้นะครับ เน้นที่สามก็คือสามศูนย์สามหนึ่งเด่นสุด รองสี่ก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งที่เหลือคือคือตัวรองนะครับ ตัวรองตัวเด่นตัวเน้นตัวอะไรก็บางท่านมือใหม่ก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะ เด่นก็คือใส่ใส่ ใส่มากหน่อยอืม รองก็คือใส่รองลงมาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ลูดเน้นที่ลูดก็คือลูดลูดสาม คำว่าลูดก็คือสิบเก้าหางนะครับสิบเก้าหางนะสิบเก้าหาง อย่างเช่นสามหนึ่งหนึ่งสามเนี่ยไปกลับนะครับสามสองสองสาม แล้วก็สามสามแล้วก็สามสี่สี่สามแล้วก็สามห้าห้าสามสามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามเนี่ยมันก็จะครบสิบเก้าชุดอะว่างั้นเถอะเขาเรียกว่าสิบเก้าหางสิบเก้าหางนะครับเราจดออกมาแล้วเขียนออกมาแล้วนะครับ เขียนออกมาแล้วเขียน สมมติว่าเอาเอานี้ออกมาก่อน เอาปากกานี่เขียนก็ได้ สามหนึ่ง มองเห็นไหมอ่าไม่ต้องเห็นฟังเสียงก็ได้สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสองสองสาม สามสาม สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม สามหก หกสาม สามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามเนี่ยมันก็ครบสิบเก้าหางใช่ไหม เราพอเราครบสิบเก้าหางแล้วเราก็มาเลือกดูคราวนี้ อืมสามสี่สี่สามพี่น้องเลขพี่น้อง มันไม่น่าจะมาอย่างเงี้ยเราก็ตัดออก อืมแต่ไม่ใช่ตัดทิ้งใส่น้อยหน่อยใส่น้อยหน่อยประมาณนี้นะครับ อ่าโอ้อันนี้ เจ้าอื่นเขาให้เจ็ดมานะอืมสำสำนักอื่นเขาให้เจ็ดมาชนเจ็ดแล้วก็วงเจ็ดไว้อืมสามเจ็ดเจ็ดสามไว้อย่างเงี้ยอืมวิธีการนะครับอืมประมาณนี้นะครับ เจ้านั้นให้เก้ามา เก้ามาเอาเก้ามาก็ติ๊กไว้อย่างนี้อืม อ่าเจ้านั้นให้มาเจ้านั้นให้สองมาก็ชนกันสองเงี้ยเราก็มาวงกลมไว้ไอ้พวกที่วงกลมเนี่ยเราก็เน้นหน่อย ไอ้พวกที่ไม่วงกลมไม่ตรงกับเจ้าไหนเลยอย่างเงี้ยอืมก็เบาๆอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ วิธีการนะวิธีการนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ แต่ขอ ใช้วิธีการเพื่อความบันเทิงนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับอันนี้หลักการเลขคณิตศาสตร์นะประมาณนี้นะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอาจารย์ได้คำนวณอาจารย์ก็มีความสุขนะ ไม่ไม่เคยเอาไปใช้อย่างอื่นเลยนะบอกแล้วกันคือคือบางวันก็ถามว่าเออเมื่อวานนี้ออกนี้อันนี้อันนี้ก็คือตัวเองไม่ได้ลงนั่นแหละตัวเองไม่ได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอ่าประมาณนี้นะครับอ่าตามนี้นะครับ จดเอานะครับใครไม่ทันก็ capture หน้าจอไว้อีกทีหนึ่งนะครับตามนี้นะครับเน้นที่สามกับ ระวังห้าเมื่อวานนี้ให้ ตัวรองมาเลยเมื่อวานนี้เก้ามาระวังด้วยนะครับ ครับถ้าเกิดสำนักอื่นเขาให้ตรงห้าตรงกันเนี่ยก็จัดเลยประมาณนี้ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอพระคุณขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดี เฮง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 นะครับแนวทางตามนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวัน เช้าวันศุกร์นะสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับเช้าขึ้นมาขอให้มีเงิน ไหลมาเทมานะครับอืมครับประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับ